สวนิช เสกุล ณ อยุธยา รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มารับเกียรติเปิดงานกิจกรรมวิถีชาติพันธุ์อัตลักษณ์เมืองตาก ภายใต้โครงการพัฒนาชุมชนบนพื้นที่สูง สู่ผู้ประกอบการคนรุ่นใหม่ ประจำปีงบประมาณ 2567 ในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานจะเห็นได้ว่าศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดตาก ในด้านการพัฒนาสังคม การจัดสวัสดิการ การส่งเสริมสนับสนุนประสานงานการดำเนินการด้านพัฒนาด้านสังคม ซึ่งจำเป็นต้องกำหนดรูปแบบที่เหมาะสมกับบริบทข้างต้น โดยเฉพาะการพัฒนาอาชีพและรายได้ของราษฎรบนพื้นที่สูง ที่ศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดตากได้ดำเนินการ โครงการพัฒนาชุมชนบนพื้นที่สูงสู่ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ซอฟต์พาวเวอร์ ปี 67 ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต เพื่อส่งเสริมยกระดับเศรษฐกิจฐานราก ชุมชนบนพื้นที่สูง เกิดการส่งเสริมพัฒนาต่อยอดอาชีพผลิตภัณฑ์ และการท่องเที่ยวชุมชน ตามทุนทางสังคมบนพื้นที่สูง และเชื่อมั่นว่าแนวทางการรวมกลุ่มอาชีพให้เกิดผลิตภัณฑ์ต่างๆ ของชุมชนบนพื้นที่สูง เข้าสู่การรับรองมาตรฐานประเทศต่างๆ เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจรากฐานเป็นวิสาหกิจชุมชน และเตรียมความพร้อมสู่การเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคม SE โดยใช้ทุนทางสังคม และการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่สนับสนุนให้ราษฎรบนพื้นที่สูงเกิดความมั่นคงทางเศรษฐกิจ รักษาวิถีชีวิตอัตลักษณ์ของชุมชนให้คงอยู่ ลดความยากจน ความเหลื่อมล้ำทางสังคม เกิดความเข้าใจของสังคม และการอยู่ทางพหุวัฒนธรรม เกิดการพึ่งพาตัวเองได้เป็นอย่างดี ก็อยากจะเรียนว่าในปัจจุบันนี้นะครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องทุกชาติพันธุ์นะครับ ที่โดยเฉพาะอยู่ในจังหวัดตากนะครับ เราก็มีโอกาสมากขึ้นจาก